โอเคครับผมต้องขอกล่าวสวัสดีกันท่านผู้ชมชาวไทยกันทุกๆท่านมาณที่นี้กันเลยนะครับผมและยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกๆท่านเข้าสู่channel ของไอออมศักรินกันนะครับผมนะซึ่งในคลิปวิดีโอวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมารีวิวของชิ้นสุดท้ายสำหรับอัปเดต สิบสี่ กันเลยนะครับผมนั่นก็คือทางด้านของตัวเผ่าใหม่นั่นเองนั่นก็คือเผ่า cyborg นั่นเองนะครับผมนะอ่าซึ่งก็ต้องพูดตรงๆเลยว่าเผ่า cyborg เนี่ยหายากมากจริงๆหายากสุดๆไปเลยเพราะขนาดผมให้เด็กในช่องผมไปหาให้เชื่อไหมว่าตอนนี้ยังหากันไม่ได้เลย จนผมต้องมายืม account ของเอ่อเด็กใน Discord คนหนึ่งมานะครับผมนะก็ต้องขอขอบคุณเขาไว้นะที่นี้ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันเลยนะครับผมว่าเผ่า cyborg เนี่ยมันเป็นรูปร่างหน้าตายังไงนะครับผมนะอ่ะนี่เลยนะครับนี่ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาของเผ่า cyborg นั่นเองนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาอธิบายทางด้านของวิธีการได้มันให้ฟังกันก่อนเลยนะครับลำดับแรกเลยนะครับผมนะสิ่งที่เราต้องมีเลยก็คือ Fist of Darkness นะครับผมก็คือต้องไปตีโดดดำมานะครับผมจากนั้นเนี่ยให้เราเข้ามาในห้องที่จะตีรอนะครับผมก็คือเข้ามาห้องนี้นะครับนะลงมาข้างล่างนะครับผมนะก็จะเจออะไรแบบนี้ให้เราเข้ามาในตรงนี้นะครับผมแล้วก็เอาทางด้านของตัว Fist of Darkness มากดนะครับผมก็คือกดปุ่มสีเขียวไปหนึ่งทีนะครับนะจากนั้นเนี่ยให้เราทำการไปซื้อชิปนะครับผมนะซื้อชิปเพื่อมาตีทางด้านของตัวรอนั่นเองนะครับนะแล้วก็ให้ไปทำการตีรอนะครับผมนะจากนั้นเนี่ยเวลาเราตีรอเสร็จใช่ไหมครับผมทุกคนคุณก็จะเป็นจะต้องลุ้นว่าคุณจะได้ Core Brain ได้ไหมถ้าคุณไม่ได้ก็เท่ากับเกลือแต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณ drop Core Brain มานะครับผมนะให้เรามากดทางด้านของตัวตู้นี้อีกหนึ่งครั้งนะครับผมนะพอกดแล้วใช่ไหมก็จะมีทางด้านของตัวทางลับผุดออกขึ้นมาแบบนี้นะครับนะให้เดินลงไปข้างล่างนะครับผมนะแล้วก็จะเจอกับห้องตรงนี้เลยนะครับนะซึ่งเราจะเสียค่าทางด้านของตัวค่าเปลี่ยนเผ่า cyborg อยู่ที่ สองพันห้าร้อย fragment หรือ สองพันห้าร้อย เงินม่วงนั่นเองนะครับผมนะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันเลยนะครับผมนะสำหรับทางด้านของตัว cyborg นะครับผมนะนี่เลยรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับนะโอเคแล้วก็ทางด้านของตัวเผ่า cyborg เนี่ยผมอาอาจจะระบุทางด้านของตัว ไอ วี หนึ่ง ได้ไม่แน่ชัดว่ามันเพิ่มอะไรบ้างนะครับแต่ว่า วี สอง อ่ะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง วี สอง นะครับผมนะทางด้านของตัว การป้องกันนะครับผมนะจะถูกเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆด้านเลยไม่ว่าจะเป็นปืนทางด้านของตัวเป็นห้ามิลลีอะไรต่างๆเราจะได้รับค่าป้องกันเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะแล้วก็ทางด้านของตัว cyborg เนี่ยจะทำการเอาทางด้านของตัวการโจมตีอะไรต่างๆของคนอื่นที่โจมตีเข้ามาใส่เราเนี่ยแปลงแปลงรูปให้มันเป็นพลังงาน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะก็คือไม่ว่าคุณจะตีอะไรมาเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะทำการ heal energy ให้เรานั่นเองเรียกว่า heal ได้ไหมไม่ได้แล้วแป๊บนึงผมขอใช้ energy ให้มันหมดไวๆก่อนแป๊บนึงนะผม ไหนไหนไหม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 เห็นปะเห็นปะ energy มันจะขึ้นไวมากครับทุกคนคือถ้าเกิดสมมติว่าอยากเหมือนเอาเลือดตัวเองไปแปลงเป็น energy อะไรประมาณนั้นนะครับผมนะอ่ะโอเคแล้วก็ทางด้านของตัว วี สาม นะครับผมนะ วี สาม เนี่ยเราจะได้ทางด้านของตัว energy core มาก็คือทางด้านของตัวอันนี้นั่นเองนะครับผมนะซึ่งเมื่อเรากดใช้ไปเนี่ยนะครับผมนะอ่ะตีมาเลย นี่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 เห็นปะแล้วมันจะทางด้านของตัว Energy Core นะครับผมนะจะทำหน้าที่ต้านทาน damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากศัตรูนะครับผมนะแล้วพอหลังจากผ่านไป สองจุดห้า วินาที damage ที่เราได้รับมานะครับผมจะแปลงรูปออกไปเป็นระเบิดนะครับผมนะแล้วทำ damage ตามจำนวนที่เราโดนโจมตีนะครับผมนะอ่ะซึ่งเมื่อกี้นะก็น่าจะโดนแรงอยู่เหมือนกันนะถือว่าเป็นเผ่าที่ค่อนข้างจะโกงในระดับหนึ่งเลยแหละนะครับผมนะเพราะว่ามันมีการสะท้อนกลับได้ด้วยนะครับผมนะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเอาอีกทีหนึ่งนี่นี่นี่อ่ะ นี่นี่นี่เห็นปะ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 เลือดก็ลดอยู่พอสมควรเลยนะครับผมนะโอเคนี่ก็จะเป็นทางด้านของตัวเผ่า cyborg นั่นเองนะครับนะสำหรับวิธีการได้และก็รีวิวคร่าวๆสำหรับทางด้านของตัวเผ่า cyborg นะครับผมนะซึ่งเผ่านี้ก็ต้องพูดตรงๆว่ามันหาค่อนข้างจะยากยากจริงๆนะครับผมนะถ้าเกิดสมมติว่าใครที่ตีรอและยังไม่ได้ core brain ก็ตีต่อไปนะครับบวกหนึ่งเป็นกำลังใจให้กับคนสู้ชีวิตครับ <laughs> โอเคสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ผมขอตัวกันลาไปก่อนดีกว่าเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับนะสำหรับวันนี้ขอตัวกลับลาก่อนครับผมสวัสดีครับ